สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้ก็ โอ้ออกมาเยอะเลยนะครับทั้งพ่อใหญ่ทั้งสุพรรษานะครับ วันนี้นะครับ สุพรรษาก็เตรียมตัวแล้วนะครับนี่พร้อมกับพ่อใหญ่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอแม่ควานนะครับ นี่เราไปดูสุพรรษากันใกล้ๆนะครับ นี่ สุพรรษาออกมาแล้วนะครับ กับพ่อใหญ่นะครับ สุพรรษาออกมากับพ่อใหญ่นะครับวันนี้ครับ กำลังอาบน้ำก่อนนะครับ จะได้ไปเป่าเค้กนะครับนี่ นี่นะครับ เจ้าพายงามก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ เอานะครับ โอ้ ดื้อแล้วนะครับ ดื้อแล้ว นี่นะครับ อ่ะอันนี้ก็คุณลุงจัดการเองเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ คุณลุงก็จัดการเองเลยนะครับ อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ โอ้สุพรรษามุดน้ำแล้ว สุพรรษามุดน้ำแล้ว โอ้ โอ้สงสัยน่าจะดีใจเลยนะครับนี่โอ้ ดูขานะครับ ดูขานะครับ มุดน้ำเลยครับ อ่าคุณลุงอาบให้ทั้งพ่อใหญ่แล้วก็สุพรรษานะครับ โอ้ โอ้ขอขอ เออ โอ้น่าจะมีความสุขอย่างมากเลยนะครับนี่ เฮ้ย โอ้โชว์แล้วนะครับโอ้โชว์ครับโชว์ ตัวตัว ผู้พุ่น มันยังไปกินหญ้าอยู่ไกลแถบผู้นั้น คนละคน นี่นะครับมาก็มี เพื่อนๆของอัน น้องฟิล์มนะครับ ก็มาด้วยนะครับนี่ เพื่อนๆของน้องฟิล์มก็มาด้วยนะครับ มาเยอะเลยนะครับนั่น เพื่อนๆของน้องฟิล์มก็มาด้วยนะครับ มาเป่าเค้กวันเกิดให้น้องฟิล์มนะครับ ก็มากันเยอะเลยนะครับ ครับ เออเออสุพรรษาน่าจะถูกใจอย่างมากเลยนะครับนี่ สุพรรษาน่าจะถูกใจอย่างมากเลยนะครับเล่นน้ำอย่างแรงเลยนะครับ โอ้โหอ่ะ ในน้องปามก็ไปช่วยแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับความน่ารักของสุพรรษานะครับ ความน่ารักของสุพรรษาของแม่ๆนะครับนี่ โอ้มีเสียงด้วยนะครับมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย มีเสียงด้วยนะครับ เฮ้ มีความสุขอย่างมากเลยนะครับนี่สุพรรษาครับ โอ้ โอ้เล่นใหญ่เลยนะครับนี่ ความน่ารักนะครับของหนูสุพรรษานะครับ กับพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแม่กำไรออกมาล้างเขานะครับ <laughs> น้องปาล์มเอ้ยระวังขาเด้อ <laughs> สุพรรษาดีใจมากเลยนะครับเห็นเพื่อนๆของน้องฟิล์มมาเยอะนะครับ สุพรรษาก็ดีใจเลยนะครับนี่ สุพรรษาก็ดีใจเลยนะครับ อ่า อ่ะพอแล้วนะพอแล้วนะครับนี่ พอแล้วครับพอแล้วครับ ฮะ โอ้ นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับ ต้นอ้ออยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นกำไรนะครับ โอ้สุพรรษาดีใจเลยนะครับนะ ดูดูปล่อยให้เล่นเลยนะครับ
แม่นาง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวก้อยเอาดอนมาแน่เด้อนี่
นี่นะครับ สุพรรษาก็มาอาบน้ำอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ ก็เตรียมตัวไปเป่าเค้กให้ ครับ อันนี้นะครับเตรียมตัวมาเป่าเค้กให้กับพี่ฟิล์มนะครับสุพรรษานะครับ นี่นะครับ ก็เป็นตัวแทนของพี่ฟิล์มนะครับสุพรรษานะครับ ก็เป็นตัวแทนของพี่ฟิล์มนะครับ ก็พ่อก็จะพาไปเป่าเค้กนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราก็รอเป่าเค้กนะครับ อันนี้เป็นภาพจากมุมสูงนะครับนี่ ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับรอให้เพื่อนๆน้องฟรีได้น้องน้องน้องฟิล์มได้ทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะเป่าเค้กนะครับ ดูดูดูน้องน้องสานะครับเนี่ยเอ้า เอ้าเอ้า ดูน้องสาดีใจมากเลยนะครับนี่อ้อนแล้วนะครับ นั่นนะครับ โอ้เล่นใหญ่เลยนะครับนั่น เล่นใหญ่เลยนะครับ สงสัยพี่สาวมาหาหรือเปล่าเนาะเล่นใหญ่เลยนะครับนอนเล่นนะครับน้องสุพรรษานะครับโอ้อาจจะบังด้วยครับเด้อ นี่นะครับ นี่นะครับ เอ้า นี่ก็เป็นพ่อใหญ่นะครับนี่ เอ้า เอ้า อันนี้ก็เป็นยักษ์น้อยครับอันแม่ใหญ่วันจันทร์นะครับอยู่ฝั่งทางนู้นครับนี่ เอ้า นี่นะครับพ่อใหญ่ อันนี้เป็นภาพจากมุมสูงนะครับ ฮะ โอ้น้องนี่นะครับน้องฟิล์ม พ่อใหญ่พ่อใหญ่สั่งกะสีเลยพ่อใหญ่ โอ้สุพรรษาเล่นโอ้ย สุพรรษาเล่นใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้สุพรรษาตีลังกาเลยนะครับนั่น โอ้อ้อนแล้วนะครับ รับรู้ได้นะครับนั่น โอ้เขารับรู้ได้นะครับสุพรรษานะครับ โอ้มาอ้อนคุณพ่อแล้วนะครับนี่ มาอ้อนคุณพ่อแล้วนะครับสุพรรษา สุพรรษามาอ้อนคุณพ่อแล้วนะครับ ถูพ่ออย่างแรงเลยนะครับสุพรรษา นี่นะครับอันนี้ก็แม่ใหญ่วันจันทร์ก็มาแล้วนะครับนี่ อาจจะดูบางๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ พาแม่ใหญ่วันจันทร์มาแล้วนะครับ
เมื่อนี้ได้อาบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอ รอเป่าเค้กนะครับ ดูนะครับยักษ์น้อยก็ไปเทียบกับคุณพ่อแล้วนะครับยักษ์น้อยครับ ไปเทียบกับคุณพ่อแล้วนะครับนะ ยักษ์น้อยนะครับ อ่าเพื่อนเพื่อนของพี่ฟิล์มก็มาเยอะเลยนะครับนี่ โอ้โห อ๋อ
เอา พ่อหัวสารคนละ
นี่นะครับ สุพรรษานะครับนี่ เดี๋ยวเรารอเป่าเค้กนะครับรอเป่าเค้กนะครับนี่ คุณพ่อเรียกนะ นี่นะครับ นี่ก็ใกล้จะได้เป่าเค้กแล้วนะครับนี่ ครับจัดงานวันเกิดให้กับ น้องฟิล์มนะครับนี่โอ้ยิ้ม ยิ้มปากยิ้มแฉ่งเลยนะครับนะ ยิ้มอันนี้เลยนะครับ ครับ ก็มีเพื่อนๆของน้องฟิล์มมาเยอะเลยนะครับ ครับ นะครับ โอ้ย นี่นะครับ เอ้า วันนี้เราก็พูดยากนะครับนี่ เอาแล้ว เนี่ยจะให้เพื่อนๆร่วมร้องเพลงให้กับอัน พี่ฟิล์มนะครับ อ่า Happy Birthday ให้กับน้องฟิล์มนะครับนี่ To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่านะครับ ก็ได้เป่าเค้กให้กับน้องฟิล์มแล้วนะครับนี่ อายุก็เต็ม สิบแปด ปีนะครับ น้องฟิล์มนะครับ ก็มีเพื่อนๆมาเยอะเลยนะครับนี่มา ครับนี่นะครับ สุพรรษาก็อยู่ทางนี้นะครับนี่ ครับ ครับ นะให้สุพรรษาเป่าเค้กนะครับนั่น เอ้า ครับ อันนี้ก็ให้สุพรรษาเป่าเค้กกับพี่ฟิล์มนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนของพี่ฟิล์มนะครับนี่ นะครับจับ <laughs> กอดกอดเลยครับ กอดครับกอดกอดกอดครับกอด ปะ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 
ฟิล์มมาเล่นได้ไหมฟิล์มมาเล่นได้ไหมฟิล์มมาเล่นได้ไหม ฟิล์มมาเล่นไหมครับ โอ้มาเล่นด้วยโอ้มาเล่นด้วย
อ่ะครับ อ่ะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่องแม่กำไร Family ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ